ในระบบ Value Add Tax เมนู VT Withholding Tax Report รายงานภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภพ30 สามารถเรียกดูได้ดังนี้นะคะ การเรียกดูรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภพ30 นั้นนะคะ ก็จะมีให้ระบุสาขาค่ะ ว่าเป็นการยื่นรวมสาขาที่เท่าไหร่นะคะ หรือจะเป็นการยื่นแยกนั่นเองนะคะ กรณีที่มีหลายสาขาก็สามารถระบุได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นการยื่นรวมที่สาขาไหนนะคะ จากนั้น ก็จะมีรายละเอียดให้ค่ะว่าเป็นใบปะหน้าหรือใบแนบนะคะ เป็นการยื่นปกติหรือยื่นเพิ่มเติมครั้งที่เท่าไหร่นะคะ กรณีที่เป็นภาษีชำระเกินยกมานะคะ สามารถระบุยอดเงินลงไปได้เลยค่ะ ว่าเดือนที่แล้วนั้นมีการชำระภาษีเกินมาด้วยยอดเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลย เงินเพิ่มหรือเบี้ยปรับนะคะ หากมีก็สามารถกรอกข้อมูลลงไปได้ เพื่อให้โปรแกรมไปแสดงให้ในช่องนั้นๆนะคะ ต่อมาค่ะที่ช่องงวดเดือน เป็นการเรียกดูรายงานในงวดเดือนไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นงวดเดือน 12 ก็สามารถเลือกขึ้นมาได้เลยค่ะ จากวันที่ถึงวันที่สามารถระบุลงไปได้เลยนะคะ ว่าจะใช้จากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ และหลังจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเคเพื่อเรียกดูรายงานค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงรายงาน หรือแบบนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มภพ30 ให้นะคะ สามารถสั่งปริ้นข้อมูลในส่วนนี้เพื่อนำส่งภาษีได้เลยนะคะ ซึ่งรายละเอียดโปรแกรมก็จะโชว์ให้ครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือตัวอย่างนะคะ การเรียกดูรายงาน ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภพ30 ในระบบ Value Add Tax เมนู VT Withholding Tax Report ค่ะ